สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็มาดูกันว่าในขณะที่ราคาขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญนะ 1,833 เหรียญแล้วไม่สามารถฝ่าขึ้นไปได้เนี่ยเราพักตัวลงมาแบบนี้เนี่ย ยังจะขึ้นต่อได้ไหมในขณะที่กองทุน SPDR เนี่ยในช่วงวันหยุดเดี๋ยวเขาขายทองออกมา 5 ตันกว่าเลยนะครับก็มาดูกันนะครับสำหรับ ราคาเช้านี้ก่อนที่สมาคมจะเปิดตลาดนะครับผม ในวันศุกร์เนี่ยสมาคมค้าทองเนี่ยก็ได้เปิดตลาดช่วงบริเวณประมาณ 9:30 นโดยประมาณนะครับ ราคาทองคำแท่ง 965 ขายออก 28,300 ครับรับซื้อคืน 28,200 ครับในขณะที่ทองรูปพรรณขายออก 28,800 ครับรับซื้อคืน 27,697 บาทครับค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาถึงระดับ 32.76 นะครับราคาปรับขึ้นมา 50 บาทนะครับ Gold Spot เคลื่อนที่บริเวณ 1,827 เหรียญเลยนะและในตอนบ่ายมีการปรับราคาลงมา 1 ครั้งนะครับ 50 บาท ทำให้ราคาปิดตลาดอยู่ที่ 28,250 ครับและรับซื้อคืน 28,150 ครับในขณะที่ทองรูปพรรณเนี่ยขายออก 28,750 นะครับและรับซื้อคืน 27,636 บาทค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาตังนึงครับเล็กน้อย 32.75 บาทนะครับเพียงแต่ว่า Gold Spot เนี่ยเขาพักตัวลงมาที่ 1,824 เหรียญนะครับ สมาคมปรับราคาลงมา 50 บาทแต่ในวันเสาร์นี่สิครับเพราะคืนวันศุกร์เนี่ยราคาทองโลกเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะปิดตลาดที่ระดับ 1,811 เหรียญนะครับทำให้ราคาทองคำแท่งเนี่ยในวันเสาร์เนี่ยราคาปรับตัวลงมา 100 บาทครับ ราคาทองคำแท่ง 965 ขายออกอยู่ที่ 28,150 ครับและรับซื้อคืน 28,050 บาทเลยนะครับผม ทองรูปพรรณขายออก 28,650 ครับและรับซื้อคืน 27,545 บาทในขณะที่บาทอ่อนค่าขึ้นมาถึงระดับ 32.81 เลยนะครับวิ่งเข้าใกล้ 33 บาทเข้าไปเรื่อยๆในขณะที่ Gold Spot เคลื่อนที่บริเวณ 1,812 เหรียญเนี่ย ลงมาถือว่าพักค่อนข้างเยอะสำหรับเช้านี้มาดูกันนะครับ ค่าเงินบาทเคลื่อนที่บริเวณตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้วนะครับ 32.83 นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 32.86 ครับถ้าสามารถยืนเหนือแนวต้านที่สำคัญตรงนี้ได้โอกาสที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าไปที่ระดับ 33.10 ถือว่าสูงมากและถ้าบาทอ่อนค่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งนะครับในขณะที่มีแนวรับสำคัญที่ 32.65 ครับ และแนวรับถัดไป 32.47 ครับผม indicator ยังคงปรับตัวขึ้นนะครับก็ยังไม่มีแววที่จะลงในตอนนี้นะครับกลับมาดูราคาทองคำแท่งเช้านี้นะครับ ราคาซื้อขายในตอนนี้อยู่ที่ 28,240 บาทครับ ก็บริเวณแนวต้านพอดีเราจะเห็นว่าเขาชนราคานี้มาอยู่หลายครั้งนะ indicator เหมือนพยายามว่าจะปรับตัวลงด้วย ต้องดูว่าตรงนี้ยืนยังรักษาช่วงขึ้นได้ไหม ถ้ารักษาได้ 28,240 สำหรับทองคำแท่ง 965 จะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญทันทีครับ ถ้ายืนได้ต้านถัดไป 28,700 ครับ แต่ถ้าไม่สามารถรักษาช่วงขึ้นตรงนี้เอาไว้ได้เนี่ย มีโอกาสที่จะพักราคาลงมาที่ 27,770 บาท นี่จะเป็นแนวรับแรก ถ้ารับไม่อยู่จะมีแนวรับถัดไป 27,190 ทันทีครับ indicator ยังคงอยู่ที่สูงนะ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของกลุ่มร้านทอง พี่ๆที่ลงทุน 49 นะครับ หรือ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 29,256 บาท ตรงนี้ที่ชนนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมฮะ ถ้าหากว่ารักษาช่วงขึ้นได้ก็ขึ้น แต่ถ้ารักษาช่วงขึ้นไม่ได้ ให้ระวังการพักตัวไว้ด้วย เพราะว่า กองทุนเขาก็เริ่มขายออกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ายืนได้จะมีแนวต้านถัดไป 29,733 บาทตรงนี้ ให้ความสำคัญกับแนวรับถ้าไม่สามารถขึ้นต่อได้ จะมีแนวรับสำคัญที่ 28,769 บาท จะเป็นแนวรับที่สำคัญครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป 28,168 บาทสำหรับทองคำแท่ง ก็มาดูในส่วนของ Gold Spot นะครับ Gold Spot ตอนนี้ขึ้นที่บริเวณ 1,815 เหรียญนะครับ ชุดนี้อยากให้ดู แนวต้านเนี่ยตรงนี้ถ้าวัดทางเครื่องมือนะครับ จะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,814 เหรียญแสดงว่าตอนนี้เขายืนได้ใช่ไหมแต่ยืนได้ไม่ได้ไม่รู้เพราะตอนนี้มันเช้ามาก ถ้ายืนได้จะมีแนวต้านถัดไปนั่นคือบริเวณ 1,823 เหรียญแถวนี้ ยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ก็ต้านแข็งๆเลยคือ 1,833 ที่เดิมนะครับ เป็นจุดนับพบที่เคยขึ้นมาแล้วพักตัวลง แต่สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยในตอนนี้คือแนวรับ 1,808 เหรียญเนี่ยวันศุกร์ที่เขา test เนี่ยครับ ตรงเส้น 200 วันเนี่ยถือว่าแข็งนะ ถ้า test แล้วเด้งจะมีอาการแบบนี้ ขึ้นมาบริเวณ 1,814 เหรียญ แล้วถ้าเกิดหลุดล่ะ หลุดก็ 1,796 ซึ่งไม่ควรหลุดเพราะ indicator เริ่มพักตัวลงมาแล้วสำหรับ Stochastic เพียงแต่ว่า RSI ยังไม่ยืนยันการลงเท่านั้น ถ้า Stochastic ปรับตัวลงเร็ว นั่นหมายความว่าลงเพื่อขึ้น แต่ถ้าลงช้าและ RSI ลงด้วย ก็น่าจะพักราคาลงไปต่อเลยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับเช้านี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วย แล้วเราพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ